จุดแข็งผู้จัดคือการไลฟ์สดมีพลังนะเออคนก็จะมา ติดตามเยอะไลฟ์ครั้งหนึ่งสิบคนน่ะสองไลฟ์ก็ยี่สิบเห็นไหมเหมือนกัน นี่คือจุดแข็ง เราก็พยายามพัฒนาเรื่องการไลฟ์สดเราให้ดีขึ้นน่ะ ให้ไลฟ์สดเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเห็นไหมเอออย่างนั้นแหละ อ๋อลองไปดูเนาะ เพื่อนๆในห้อง แต่บางท่านท่านอาจจะออกคลิปเก่งก็ได้ออกคลิปหนึ่งคลิปอาจจะได้ผู้ติดตามประมาณสิบเงี้ยเออนะ ออกเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็น ท่านอาจจะได้สามสิบเลยก็ได้ ท่านก็เอาพัฒนาเรื่องคลิปท่านเก่งๆคอนเทนต์ปังๆเนี่ยคอนเทนต์ปังๆเลย ท่านก็พัฒนาคลิปไป ก็ไปปรึกษาโค้ชบัวครูบาอาจารย์เนาะว่าเออ ผมนะ เออหนูนะ แข็งเรื่องจุด ทำคลิปนะช่วยมาพัฒนาหน่อยแต่ไลฟ์สดนี่ไม่มันไม่ค่อยไหววะ <laughs> อะไรเงี้ย เอาอย่างนี้เลยปรึกษาโค้ชครูบาอาจารย์เลยเราจุดแข็งเราตรงจุดไหนเอาจุดนั้นมาพัฒนา ก็เอาไลฟ์สด <laughs> เอามาตัดทำคลิปมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยทำแบบอาจารย์เป๊ะเลยนะการจะให้เขาเขาคอมเมนต์อ่ะ เราต้องเราต้องจั่วหัวก่อน จั่วหัวคือพาดหัวไว้ก่อนขอบคุณมากไอ้นี่ขอบคุณมากอาจารย์นี่ จั่วหัวยังไงเหรอ เราเป็น call to action ภาษาเขาเรียก call to action เราต้องคอมเมนต์ให้ตัวเองก่อน เป็นว่าคอมเมนต์นำร่องอ่ะเข้าใจไหมเวลาเราเราอะไรอ่ะ เราทำคลิปอ่ะ นะทำคลิปเสร็จแล้วเราไม่ค่อยได้คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ตัวเองอ่ะ เราคอมเมนต์ให้ตัวเองก่อน เป็นคอมเมนต์เอ่อเขาเรียก call to action คอมเมนต์ว่าให้เขาตอบ ใช่ไม่ใช่ เออเอาแค่นี้เขาได้แล้ว เออถามเลยเป็นเป็นประโยคคำถามอ่ะ ใช่จริงไม่จริงเนี่ยเออเนี่ยใช่ไม่ใช่อ่ะ เอออย่างน้อยเขาจะมาคอมเมนต์ว่าใช่ก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว ให้เป็นประโยคคำถาม อืมคอมเมนต์เราอ่ะให้เป็นประโยคคำถามเป็นประโยคชี้นำ เวลาคนมาปุ๊บเขาก็ ไม่อยากจะไปประดิษฐ์ประดอยคำคำตอบเยอะเขาก็ตอบว่าใช่โมจิก็ยังโอเคนะได้ได้อยู่นะให้เป็นประโยคคำถาม แต่ถามว่าเอาเอาอย่างผมบอกเนี่ยนะ เนาะ อ่าอันนี้จะไปเรียนกับทางพี่เกียงนะโค้ชเกียงเรานะโค้ชเกียงเราไปแล้วนะ เมื่อกี้โค้ชเกียงมาอยู่นะไอรี่ทางสมัยเออเนาะเออจบไลฟ์ออกไปปั๊บเนี่ย มีคนเข้ามากี่คนอ่าคนนี้ผู้ติดตามเรามาใหม่ นะเช็คดูสอง ไปดูคลิปเราที่ออกไปปุ๊บเนี่ยไปดูคนที่ ในชื่อที่เขาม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 าดูชมในคลิปเราอะ อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขามาขอเป็นเพื่อนเราอะ อันนั้นคือประเมินเลยนะ จำนวนคนของการทำคลิปได้มากี่คน จำนวนคนที่เขาเรามาไลฟ์สดแล้วได้กี่คนแล้วมาเทียบกัน มันจะบ่งบอกถึงอะไร จุดแข็งจุดอ่อนของท่าน จุดแข็ง จุดอ่อน ของแต่ละท่าน มันเป็นหัวใจ ไปในการสร้างผู้ติดตามแบบรวดเร็วเนาะเออเอ่อหนึ่งนาทีอ่ะ คลิปสั้นจะดีกว่านะคลิปที่เป็นเนื้อหาสั้นๆคลิปแล้วสามารถไปแก้ปัญหาเขาได้อะเออประมาณทั้งหนึ่งนาทีสองนาทีเออเสร็จแล้วตัดคลิปตัวนี้ไป มันจะ แล้วไปดูคลิปที่เอาออกไปคลิปที่เราออกไปอ่ะเออไปดูชื่อ ว่ามีคนมาขอเป็นเพื่อนเรา เยอะแค่ไหนเปรียบเทียบเอา เราไปดูที่ผลลัพธ์นะ ไม่ใช่ดูที่ความมันนะ <laughs> ไม่ใช่โอ้ไลฟ์ไลฟ์สนุกมากเลย ไลฟ์โอ้สนุกมากเลยแต่ว่าไม่มีผู้ติดตามมามันก็ไม่ work แต่เวลาท่านทำคลิปปุ๊บเนี่ย มีหน้าใหม่มาเออนั่นแสดงว่าคลิปท่านมีจุดแข็ง ไปดูที่ผลลัพธ์นะไม่ใช่ไปดูที่ความความมันความอะไรนะอันนี้ไปกลับไปดูเนาะวันนี้ผมจะให้เรื่องของ mindset นะเรื่องของ จุดแข็งจุดอ่อน แล้วพวกเราเพื่อนๆเนี่ย จะได้ ไม่ไม่หลงทางอ่ะนะเราจะไปเน้นตรงไหนอ่ะ อย่างผมนะ ตัวผมนะ มันก็มันก็ได้เท่าๆกันอ่ะ ผมลงไลฟ์ปุ๊บนี่ก็ประมาณอยู่ประมาณอยู่ประมาณอยู่ห้าขึ้นอ่ะห้าถึงสิบอ่ะ เออแต่คลิปผมก็ทำงานอยู่ห้าถึงสิบเหมือนกันเนี่ย มันเลยก้ำกึ่ง ปรากฏว่าผมก็เลยทำทั้งคู่เลย ทั้งคู่นะแต่คลิปมันจะคลิปมันยาวอ่ะคลิปมันยาว เออมันเฉลี่ยแล้วมันก็ตกอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่เออได้อยู่ประมาณห้าคลิปนี่ก็อยู่ได้ประมาณคลิปละ สองสาม คนน้อยนะ เออห้าคลิปก็อยู่ที่ประมาณสิบเนาะ แต่การไลฟ์ผมนี่ก็อยู่ที่ประมาณห้าเหมือนกันห้าถึงหกเนี่ยถ้าสองไลฟ์ก็ประมาณสิบ เห็นยังอืมมันก็เลย ก็เลยว่าเออผมผมจะไปเอาไลฟ์เนี่ยไลฟ์สดเนี่ยเออไลฟ์สดดีกว่าอะไรเงี้ยมันได้ได้ได้ผู้ติดตามเข้ามา เข้ามาเยอะกว่านี่คือการไลฟ์สด วัดกับตรงนี้เลยนะวัดตรงนี้นะอืมแต่บางครั้งมันก็ไม่แน่นะ ไลฟ์สดออกไปแล้วไม่มีก็มีนะ เป็นศูนย์ก็มีนะ <laughs> มีเหมือนกัน ลงไลฟ์แล้ว ภายในสิบนาทีอ่ะ ไม่มีผู้ติดตามรายใหม่เลยมีเหมือนกันไปเช็คดูให้ดีนะไอ้ท่านเนี่ยที่ไลฟ์สดแล้วลงปุ๊บเนี่ยไม่มีคนติดตามมาใหม่นั่นคือ การไลฟ์สดของท่าน ไม่ประสิทธิผล ก็วันนี้เอาเป็นเนื้อหาวันนี้เนาะ ท่านไหนนะเอาไปประเมินไปสังเคราะห์ดูเนาะว่า ทำมาแล้วนะได้ผู้ติดตาม อันไหนเออนั่นแหละคือจุดแข็งท่านท่านก็ไปพัฒนาเนาะพัฒนานะ